ว่าผ้าไทยเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากๆนะครับเพราะว่าผ้าไทยเนี่ยกว่าจะทอออกมาแต่ละผืนเนี่ยมันใช้เวลานานมากๆนะครับต้องผ่านกระบวนการย้อมนะครับกระบวนการทอ ซึ่งแต่ละผืนเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนกับงานศิลปะหนึ่งชิ้นได้เลย ซึ่งถ้าหากเราอนุรักษ์ตัวผ้าไทยตรงนี้ไว้เนี่ยก็จะสามารถทำให้ชุมชนเนี่ยนะครับได้มีรายได้เพิ่มเข้ามาได้ด้วยเช่นกันครับผม S MILES Group ของเรานะครับเราไม่ใช่เป็นเพียงแค่บริษัทที่ดูแลในส่วนของตัวลูกค้า คู่ค้านะครับแล้วก็พนักงานของเรา แต่เรายังดูแลในส่วนของตัวชุมชนรอบข้างเราด้วยนะครับเราต้องการที่จะสนับสนุนชุมชนเนี่ยให้มาทอผ้าให้เรานะครับเพื่อที่จะทำให้เศรษฐกิจฐานรากของเราเนี่ยเข้มแข็งนะครับเราก็ยังเป็นการสนับสนุนภูมิปัญญาชาวบ้าน เพื่อที่จะทำให้ผ้าไทยของเราเนี่ยสืบต่อไปได้ครับผมการใส่ผ้าไทยมาทำงานทุกๆวันพุธนะครับก็จะสามารถทำให้พนักงานเนี่ยได้ถ่ายรูปนะครับลงกลุ่ม LINE กลุ่มของเรานะครับซึ่งจะทำให้เกิดการมีส่วนร่วมกันในองค์กร แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นครับ S MILES Group ของเรานะครับมีลายผ้าไทย S MILES เพื่อที่จะให้พนักงานเนี่ยอยากจะให้มาสวมใส่กันนะครับโดยเหมือนกับเป็นยูนิฟอร์มของเราเลย ส่วนจุดประสงค์ในการทำโครงการนะครับก็เพื่อที่จะทำให้พนักงานเนี่ยได้เกิดการมีส่วนร่วมกันในองค์กรนะครับสามารถมีไอเดียใหม่ๆ ในการที่จะนำผ้าเนี่ยไปตัดเย็บเป็นชุด แล้วก็สวมใส่มาทำงานได้นะครับเกิดการมีส่วนร่วมกันในองค์กรนั่นเองครับ
จริงๆผ้าไทยก็เป็นเหมือนการบ่งบอกถึงเอกลักษณ์ประจำชาตินะคะ เพราะคิดว่าคงมีไม่กี่ประเทศที่มีแบบลายผ้าอะไรเงี้ยเป็นของตัวเอง ก็ถือว่าเป็นการบ่งบอกเอกลักษณ์ที่ชัดเจนของประเทศไทยเราค่ะ
จริงๆเวลาที่เราเห็นคนอื่นเขาใส่เนี่ยเราเกิดความรู้สึก สนุก นะครับ เพราะว่าเราเห็นเขาใส่ผ้าไทย ลายแบบนั้น ลายแบบนี้ดีไซน์แบบนี้แบบนั้น เรารู้สึกมันมีสีสัน แล้วก็ มันความรู้สึกก็คือสนุกกับมันนะครับ ที่จะเห็น
อยากจะให้ทุกคนพนักงานทุกคนร่วมกันอนุรักษ์ความเป็นไทยนะคะ ผ่านการแต่งกายในผ้าไทยทุกวันพุธนะคะ ก็อยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมในกิจกรรมนี้เพื่อส่งเสริมแล้วก็อนุรักษ์เอกลักษณ์ของชาติเราค่ะ
แคมเปญของบริษัทเราเนี่ยเราไม่ได้บังคับนะครับ เราไม่ได้บอกว่าเฮ้ยทุกคนคุณจะต้องไปซื้อผ้าแพงๆมาใส่อะไรมาใส่ อันนี้ไม่ใช่นะฮะต้องบอกว่าตามกำลังทรัพย์แล้วก็ตามความสมัครใจ ถ้าถามว่าอยากจะเห็นอะไร อยากเห็นทุกคนนะครับ สนุกไปกับเอกลักษณ์ของเรา เอกลักษณ์ของความเป็นไทย แสดงออกมาในรูปแบบของผ้าไทยของเรานะครับ
สาวเหนือสวยหวานค่ะ
สีฟ้าสดใสนะครับ แล้วก็เหมาะกับวัยของเรา
เป็นคอนเซปต์ unique ค่ะ ความเป็นตัวเอง
ชุดไทยที่ไม่เคยเห็นคนอื่นใส่มาก่อนมั้งคะ
คอนเซปต์ผ้าไทยหนุ่มเหนือครับ สวัสดีเจ้า
วันนี้มาในธีมมะม่วงเขียวเสวยค่ะ
ก็คงเป็นสไตล์ที่เป็นไลฟ์สไตล์เหมือนเดิมครับใส่สบายๆทุกวันใส่ได้ทุกกิจกรรมนะครับ
กึ่งสูทนะคะแล้วก็กึ่งชุดทำงานค่ะแต่ที่เน้นเลยก็คือต้องเป็นกางเกงค่ะ
ก็สไตล์ที่เป็นตัวเองค่ะใส่แล้วมั่นใจค่ะไม่น่าเบื่อดูน่าสนใจอะค่ะ
อยากตัดเป็นเดรสค่ะแล้วก็เน้นไปที่การวางลายผ้าค่ะ
อาจจะดูจี๊ดจี๊ดจ๊าดเรียบร้อยปนนิดๆอะค่ะ
หมายถึงเป็นลุคไหนอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะน่าจะลุคเป็นไฟค่ะ
แคมเปญที่น่าสนใจค่ะเพราะว่าปกติแล้วก็ไม่ค่อยได้ใส่ผ้าไทยค่ะก็ทำให้ใส่ผ้าไทยมากขึ้นค่ะ
ก็เป็นแคมเปญที่ดีนะครับก็ทำให้ทุกคนเนี่ยได้ใส่ผ้าไทยนะครับคือการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนะครับทำให้รู้ว่าผ้าไทยเนี่ยใส่ได้ทุกวันทุกเวลาครับ
แคมเปญเราจะชูในเรื่องของการใส่ผ้าไทยให้สนุกซึ่งเราสามารถนำมาใส่ให้มันดูโดดเด่นแล้วก็มีความสนุกที่ได้ใส่ครับ
เป็นแคมเปญที่ดีนะคะที่จะช่วยปลูกฝังค่านิยมในการใส่ผ้าไทย
การได้ใส่ชุดไทยทุกวันพุธเนาะของบริษัทเราก็เป็นการอนุรักษ์เสื้อพื้นบ้านหรือว่าวัฒนธรรมไทยด้วย
ไม่น่าเบื่อ
ไม่เหมือนใคร
สนุกแน่ๆ
เรียบร้อยปนนิด
ๆสบายคล่องตัว
ได้ทุกวัน
เท่ทุกวัน
ดูไม่เชย
เรียบหรูดูดี
มีประโยชน์
รักคุณเข้าแล้วเป็นไร รักจนคลั่งไคล้ จริงจัง คุณรักใครหรือยังฉันใด